งานไม่ใหญ่แน่นะวิ
ดีเจโค้กจัดให้
งานไม่ใหญ่แน่นะวิ
สุดยอดดีเจโค้กดีเจเบียวนะ
งานเล็กๆ แต่งตัวง่ายๆ สบายๆเนี่ยแหละค่ะ ไม่ต้องอะไรมากเลยค่ะ มีแต่คนกันเองเท่านั้น
สายเถื่อนนครนายกครับได้โคโยตี้นะฮะ
งานไม่ใหญ่แน่นะวิ งานเล็กๆ แต่งตัวง่ายๆ สบายๆเนี่ยแหละค่ะ ค่ะ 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 งานเล็ก
เหลืออีกหกชีวิตบนเวทีนะครับมารอบละสามร้อยบาท
ค่ะ งาน
มาช่วยอุดหนุนได้ครับพี่ๆครับอ่ะ
งานไม่ใหญ่ งานไม่ใหญ่ งานไม่
เดี๋ยวที่เจโทรหาค่าตัวฮะขายออกไปหมดฮะเดี๋ยววันนี้รับหน้าที่เป็นพ่อเล้าฮะ
อ่ะ ได้เลย
งานไม่ใหญ่งานไม่ใหญ่งานไม่ใหญ่แน่นะวิ
ปล่อยน้องๆออกกัน
งาน
นี่คนนี้ก็น่ารักฮะนี่ไม่เคยเห็นเลยผมเนี่ย
งานเล็กๆ แต่งตัวง่ายๆ สบายๆเนี่ยแหละค่ะ
จ้า
ไม่ต้องอะไรมากเลยค่ะ
น่ารักสุดหน้าตาบ้องแบ๊ว
สุดยอดมาก
นี่ นี่คนนี้ก็น่ารักเหมือนกันครับผมแดงไม่รู้สเปคใครฮะ
งานเล็กๆ แต่งตัวง่ายๆ สบายๆเนี่ยแหละค่ะ ค่ะ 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 งานเล็กๆ แต่งตัวง่ายๆ สบายๆเนี่ยแหละค่ะ งานไม่ใหญ่แน่นะวิ งานไม่ใหญ่ งานไม่ใหญ่ งานไม่ใหญ่แน่นะ
คนไหนได้แล้วชี้เลยฮะ น้องจะได้ลงไปประจำรถนะครับเดี๋ยวได้หวดกันต่อครับในเบรกของทีมงานอับจิตครับ
งานไม่ใหญ่แน่นะวิ
งานไม่ใหญ่แน่นะวี Let's go
แล้วก็น้องออยนะที่พี่อลังจองแล้วเดี๋ยวไปที่รถได้เลยน้องออยที่พี่อลังจองไว้แล้วนะฮะ วันนี้ทักทายเสียโจ้คิดเสมอด้วยนะฮะที่มาประจำซอยครับบาย จี้ป่นไฟ ทิปรวมหนึ่งร้อยบาทฮะ หารโคละสิบแปดบาท
อ๋อได้ผูกสายสิญจน์ได้หมดแล้วเหรอ สุดยอดความรักกันครับโซนหน้าเวทีครับ กับพี่พี่แนว วี พี ฮะ โลไลเดอร์ไทย
ไอ้ไอ้รถคันม่วงมาจากทีมงานไหนรถคันม่วงอะ
พี่ตั้มมาคนไหน ทักทายด้วยครับเฮียแบนครับหนึ่งหกแปดครับนครนายกครับ เขาบอกเฮียแบนคนใจดีฮะเจ้าเขาแจกทิปที่เจกระจายอะเฮียแบนเราอะ
โอ้โหสุดยอดมาก วันนี้ได้มาแล้วหนึ่งล้านบาทนะฮะ
โอ้โหร้อยเดียว
หารกันดีเจแปดคนนะ
นี่เอาไปต่อยอดนะคืนเนี่ย ฝรั่งเศส
เดี๋ยวข้างหลังมีเล่นไฮโลเดี๋ยวไปทุบไอ้ทำทุนเนี่ย เยอะมาก
เอ้ย
เอาเดี๋ยวดีเจเบียร์ย้อมใจหน่อยฮะ อ่าน้องๆยังว่างพี่ๆไปจ้างได้นะครับผม
ลงไปแล้วนะครับน้องๆโยกเบาๆซ้อมมาก่อนนะฮะ Three, two, one, go! นี่ที่หลังเนี่ยเหลือแต่เบอร์ตองไงนะพี่ไม่สนใจกันเหรอฮะ เอาไปว่าลวดลายท้ายรถข้างรถได้เลยครับ
เอาไปเต้นเอาไปชงเหล้าไป entertain ที่รถได้เลยนะครับผม
คันม่วงเอาไหม
คันม่วงหมดตังค์แล้ว
บอกหาทิปอีกสองร้อยได้จะได้จ้างโคโยตี้ไปเต้นรถตัวเองเลย
เดี๋ยวรอพี่ตั้มก่อน
ว้าว น่ารักมากสาวผมสั้นนะสเปคใครไม่รู้
คิดซิคิดซิ
โอเค
วันนี้ทักทายเฮียแบนด้วยนะครับเฮียแบนหนึ่งหกแปดนครนายกนะฮะ แล้วก็ทักทายเฮียเหน่งด้วยนะครับต้อนรับทีมงานไทยแม็กทุกท่านด้วยนะครับผม รับนี้ต้อนรับเสียบอลเซอร์วิสด้วยนะครับผม ทีมงานบอลเซอร์วิสต้อนรับด้วยฮะ โคตี้บนเวทียังเหลือนะครับพี่ๆไปจับจองกันได้นะครับรอบละสามร้อยบาทฮะมามามาเร็วเหลืออีกประมาณสี่คนสุดท้าย
อ่า ดูความน่ารักน้องๆก็เต็มที่เลยครับพี่ๆครับแต่เบรกนี้มาจัดหนักไปเลย
จ้างไปเต้นจ้างไปจกได้นะฮะ
จกจกนม
จกตังค์แล้วก็ให้ทิปน้อง
Three, two, one. น่ารักครับเซ็กซี่ครับขี้เล่นสุดๆฮะ จัดไปเลย
ลิมิกโดยดีเจจุดแก๊งบทแก้วเยี่ย
เอ้ยเขามาไหมเนี่ย
งานนี้เขามางานที่แล้วเขาไม่มา
งานที่แล้วเขาไม่มาเนี่ย ดีเจจัดไป Come on. Hey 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 hey.
เออสายสะโพกก็โยกย้ายโอเบบี้ยายาต้องชิดซ้ายตรงส เป็นแบบว่ามันถูกใจอยากจะทักเข้าไปแล้วขอไลน์เธอทั้งขาวทั้งสวยทั้งหมวยพี่ก็รู้
ยังเหลือเวลาในการจับจองน้องๆหน้าเวทีอยู่นะครับพี่ๆฮะ
ให้มากกว่านี้จะได้ไหมครับ
โอเค
การงานไม่ทำเลยนั่งเล่นแต่ TikTok ไถฟีดมันทั้งวันไม่ยอมนอนนอนนอน
ลีลาโชว์หน่อยแล้ว
ตรงแม่ยืนงงลูกทำอะไร
ติ๊กตอก
ละมาดับตับแบบติ๊กต๊อกต๊อก อย่าปล่อยให้น้องเหงาอย่าปล่อยให้น้องลอยนวลชวนน้องไปเต้นที่รถนะครับสามร้อยบาทฮะ อยู่ที่บ้านเล่าเบียร์กับเพื่อนหมดเยอะกว่านี้นะฮะกับโคตี้สามร้อยพี่ๆควักไปจ้างเต้นได้นะฮะ
เวทีเอาคนไหนเวที เอาคนไหนทีมงานเวที เอาไปเต้นข้างในมืดๆอ่ะสุดยอดมาก
เวทีบอก
แบบจกได้เลย
เขาบอกกูซื้อน้ำกระท่อมกินหมดแล้วใช่ไหม
เออ
เอาเหลือสามคนนะ
ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอก
เข้ามาเช็คของเข้ามาสัมผัสใกล้ๆด้วยก่อนนะนี่น่ารักแน่นอนนะฮะ
ปิดมันทั้งวันไม่ยอมนอนนอนนอนพอทำงานลูกทำตรงแม่ยืนงงลูกทำอะไร
เอ เอาสามคนสุดท้ายครับรอบละสามร้อยมา
ติ๊กตอก ติ๊กตอกติ๊กตอกเฮ้ ตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอก เออ <laughs> ไอ้ไอ้จุกกำลังส่อง
อีกสามคนนะครับมีใครจับจองไปเจ้าของไหมครับสามคนนะครับผมสวยๆทุกนางวันนี้คัดมาเป็นพิเศษฮะ
ครับ